สามสองลองฝั่งนั้นลองไพ่หลังไปดิ เออ นะคะ ฝั่งนี้ลองทัดหูดิ ปิดตัวนิดนึง มองกล้องนิดนึงอ่ะ โอเคสวยละมุน ดี ตั้งไว้ครับสามสองหนึ่ง แต่น้ำเหม่อไปทางน้อย ทำเป็น ดื่มดื่มจอยจอย ดื่มดื่มปึ๊บ เออ บิดตัวนิดนึง บิดตัวนิดนึง เดินมาครึ่งเก้าเออ ซึบ ดีสามสองนี่ ดี เจ็บเจ็บ ใช่สวยๆดีมาก เออซ้ายขวาซ้ายขวาไปเออ เออนั่นแหละแหละ ทีนี้หันตรงมาโอเค สามสองหนึ่งเออนั่นแหละทัดทัดไป